เฮ้ยล่ะ จับดีๆ เด้อ จับดีๆ เด้อ ง่าไม้นั่น แต่ใหญ่อยู่ช่วงนั้น ใหญ่กะดื้อคือกันนี่ล่ะ
เจ้าชื่อหยัง เจ้าชื่อหยัง ชื่อช่องเจ้าน่ะ
ทิดไชยา บวชได้ 3 เดือนพุ้นเด้ เบิ่งโลดเด้อ
ทิดไชยา ไปบ่ได้ เอ้ย แม่นย้อนเด้อ ทิดไชยา
ทิดไชยา ทิดกันเฒ่าละละ แต่ว่าหัวใจยังหนุ่มอยู่
ทิดสายยา สายยา
ทิดไชยา
ทิดไชยา
พากันอยู่ ป.ใดเกาะ
บักสี่ ป.4 ป.3 ป.4 ป.5
ป.3 ป.4 ป.5 เออ พอดี พอดีกำลังดื้อ พอดีกำลังขึ้นต้นไม้เก่ง ระวังเด้อ เออ เด้อ ลงน้ำคือกัน ระวังเด้อ ลงน้ำเด้อ ระวัง ผู้ใดเป็นตะคริวนี่ก็บอกกัน อย่าคิดว่าเขาเฮ็ดดีเล่น ต้องซอยไว้ซะก่อน ป.3 ป.4 ป.5 นี่สนใจเพศตรงข้ามแล้วบ่
แบบใดวะ
บ่ฮู้จักเพศตรงข้าม เออ แบบใด อธิบายแหน่ เพศตรงข้ามคือหยัง เร็ว ป.
ผู้หญิง
ฮะ
ผู้หญิง มึงบ่เห็นเขาเจ้าถ่ายเหรอ
โอ้ มึงเก่งนะ
บ่อ้วน บ่ฮู้จักเพศตรงข้าม <laughs> ดีละละ อย่าฟ้าวฮู้จักละ พุ้นละ จะว่าได้ทำงานเด้อ จั่งฮู้จักเพศตรงข้ามเด้อ เด้อหล่าเด้อ เออ พากันเป็นที่เพิ่งของพ่อแม่เด้อ เด้อหล่าเด้อ เออ ขยันเป็นคนดี เออ เป็นคนดีของสังคม เด้อ เด้อหล่าเด้อ เป็นคนดีของสังคมเด้อ ซุมื้อนี่เขาแฮ่งมีอิหยังก่อ เขาถูกต้องตามกฎหมายแล้วเด้ ใบกระท่อม ใบชา ใบหยังนั่น ระวังไว้ ระวังไว้ อย่าไปเกี่ยวข้อง มันบ่ดี
โอ้ย หยุดก่อยเด้อ
อย่าไปเกี่ยวข้องมันเด้อ ครับ เด้อล่ะ
อย่าเพิ่ง
ครับผม เร็ว